สวัสดีครับช่างหมูครับวันนี้ช่างหมูจะมาเปลี่ยนยางนอกยางในรถจักรยานนะครับคันนี้เป็นล้อหน้าครับ เอาแบบสังเกตนะครับสั้นๆครับเพื่อนๆดูครับ อันนี้มันมีฝาปิดตรงนี้ก็ออกเขาก่อน เปลี่ยนยางนอกยางในไม่ยากเลยครับ อันนี้จะเป็นเบอร์10 14 15ล้อหน้าแกนล้อหน้าก็อาจจะมี น็อตตรงแกนล้อหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเบอร์15บ้างเบอร์13บ้างเบอร์14บ้างก็แล้วแต่ครับ ประแจแหวนก็เตรียมไว้นะครับเบอร์13 14 15เนี่ยฮะเอาไว้ขันล้อหน้าและล้อหลัง ในคันนี้จะเป็นเบอร์15เนี่ยครับถอดน็อตตัวเมียนี้ออกมาทั้งสองด้าน ถอดออกมา แล้วก็เอา ออกมา เวลาเปลี่ยนล้อหน้าไม่ต้องเอารถนอนหงายนะครับเอาตั้งแบบนี้ก็ได้ ถอดยางออกมาแล้ว แล้วก็เอาไว้ที่พื้นตรงนี้ ถอดฝาปิดออก อันนี้ถ้าเกิดมันสนิมมันขึ้น มันถอดยาก กาวโซเนกฉีดสักหน่อยนึงฉีดตรงน็อตตัวเมียตัวนี้ตรงหัวยางใน เพราะไม่ได้ถอดมันนานๆนี่จะมีปัญหา เสร็จแล้วก็เอาเบอร์10แจแหวนเบอร์10อันนี้จะถอดยากหน่อยแต่เขาก็จะเปลี่ยน ยางในโอ้นี่ไม่ได้ถอดมาหลายปีเลย วิธีการตรงนี้มันติดแน่นถ้าเราหมุนแรงๆหัวอาจจะขาดได้หัวยางในอาจจะขาดได้ เราก็มีวิธี ใช้แหวนของยางคันเก่าๆอาจจะเก็บไว้ก็ดีแหวนตัวเนี้ยตัวในเนี่ย2ตัว ทำประกบกัน2ตัว เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนยางใน เราก็มันก็จะ ขันออกมาไม่ได้มันแน่น ใช้ประกบกันนี้2ตัว อันนี้มันเป็นน็อตเบอร์12น้อยคันครับที่จะเจอปัญหาแบบนี้ ขันประกบกันแบบนี้เสร็จแล้วก็ใช้ ตัวนี้ ขันออกมามันจะช่วยลด ไม่ให้ไอ้หัวยางข้างในอ่ะมันเสียหายได้ ใช้ประกบกันแบบนี้ ขันออกมา คันนี้ไม่ได้ถอดมานานสนิมตรงหัวยางในก็เลยแน่นหน่อย ค่อยๆขันออกมา แต่คันนี้เขาให้เปลี่ยนยางนอกยางในเลย อันนี้แน่นตลอดเลยเกียร์มันขึ้นน็อต ไอ้น็อตหัวยางในนี่บางเส้นบางยี่ห้อก็จะเป็นทองเหลือง บางยี่ห้อก็จะเป็นเหล็ก เนี่ยทำให้สนิมขึ้น ควรจะเอาแบบเป็นทองเหลือง ทองเหลืองจะดีกว่า นะครับออกมาแล้วส่วนตัวเดิมๆของมันก็ยังแน่นอยู่เลย สนิมขึ้นตลอด ยางรถจักรยานสมควรจะสูบลมสัก20วันถึง1เดือนก็สูบทีหนึ่งอย่าปล่อยทิ้งไว้หลายๆเดือน ทำให้ยางเสีย นะครับยาง อันนี้ยางนอกเนี่ยสมควรเปลี่ยนเพราะว่ามันแตก แบบนี้เยอะเลย แตกตลอดเส้นเลยอันนี้ยางหมดอายุแล้ว ก็มีเหล็กงัดอย่างนี้2อัน หาซื้อได้ตามร้านจักรยานใหญ่ๆหรือร้านที่20 บาท ของจีน แต่เหล็กจะไม่ค่อยแข็ง งัดยางนอกออกมา เดี๋ยวนี้ร้านซ่อมจักรยานหายากครับ ช่วยเหลือตัวเองได้ก็ดี เอายางในออกมา ดูคลิปหมูแล้วได้ประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้มี เตือนว่าช่างหมูลงคลิปใหม่ๆมาแล้ว อันนี้เขารูป อันนี้ถ้าขยันก็ใส่ เดี๋ยวใส่จระบีให้เขาเลยก็ได้ อันนี้แกนนี้จีจะเป็นเบอร์13ใช้เบอร์13ใช้ปากกาแบบนี้ฮะ ฝนให้บางนิดนึงไม่ต้องบางมากเพื่อจะได้จับจีได้ จับจีเสร็จแล้วก็เอาเบอร์ อันนี้เบอร์14ขันน็อตตัวเมียออกมา จะเห็นลูกปืนเรียงกันอยู่ข้างในไม่มีจระบีเลย ก็ใส่จระบีเข้าไป แล้วก็ ค่อยๆหมุนจีเข้าไป อันนี้ถ้าเราหมุนข้างบนลูกปืนจะเคลื่อนได้เราไปหมุนข้างล่างแทน เดี๋ยวเราก็มาใส่จระบีอีกข้างหนึ่ง เป็นลูกปืนเม็ด ใส่จระบีเข้าไป เราใช้หมุนจีข้างล่างแทนเมื่อหมุนข้างบนเดี๋ยวลูกปืนจะเคลื่อนลูกปืนจะหลุด ใช้หมุนข้างล่างแทน แล้วก็หมุน ให้จระบีไปรอบๆแล้วดูด้วยว่าลูกปืน เรียงเม็ดกันถูกไหม นี่ลูกปืนเรียงเม็ดถูก โอเค หมุนให้มันคล่องๆอย่าให้มันสะดุด แล้วก็ขันน็อตตัวเมียเราเข้าไปให้แน่นล็อกกับจี น็อตล็อกจี คันนี้ดีมีน็อตล็อกจี เพื่อจะให้จีแน่นเนี่ยครับหมุนให้ได้คล่องๆ แล้วก็มาใส่ ยางนอกยางใน เราดูว่ามียางรองหรือเปล่า มียางรองไหมถ้าไม่มีเราก็ใส่ยางรองเข้าไป แต่ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องใส่ ก็เอายางนอกใส่เข้าไป ใส่ยางในเข้าไปคันนี้จะเป็นเบอร์20คูณ 1.75 ก็ต้องใช้ยางใน20คูณ 1.75 เปิดฝาออกมา เนี่ยครับตัว น็อตล็อกตรงหัวยางเนี่ยจะบางๆแบบเนี้ย จะเป็นทองเหลืองใช้แบบนี้จะดีกว่าเป็นทองเหลืองสนิมไม่ขึ้น ถ้าเป็นใช้แบบเบอร์12อันนี้ ชุบโครเมียมมาเนี่ยสนิมจะขึ้น เป็นเหล็กอันนี้เป็นเหล็ก เอายางในใส่เข้าไปในยางนอก ดูดีๆ ดูตามเส้นนี้ ใส่ไปอย่าให้มันบิด แล้วก็เอามือกดตรงนี้ เอาใส่ น็อตล็อกตรงนี้ไปก่อนก็ได้ เอามือกดตรงนี้ แล้วก็ เอายางนอกใส่เข้าไปในวงล้อ ถ้าเอามือ ใส่กดเข้าไปมันแน่นแล้ว เราก็ใช้เหล็กงัดช่วย ระวังจะเหล็กงัดจะโดนยางใน นะครับ แล้วก็กดตรงยางนอกนี้ กดเข้าไปให้หัวยางในมันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ ใช้ แหวนล็อกตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็เอาใส่ในตะเกียบรถ เราอย่าเพิ่งสูบลมไป เพราะว่ามันจะไปติด ยาง เสร็จแล้วก็ ดูลายดอกยางให้มันวิ่งไปข้างหน้า นะครับ ให้มันวิ่งไปข้างหน้า อย่าไปใส่กลับข้างกันแบบนี้มันจะไม่สวย มันจะบ่งบอกฝีมือช่างไม่มีฝีมือ ทำอะไรไม่ปานีตไม่ละเอียด ให้มันวิ่งไปข้างหน้าดอกยาง เสร็จแล้วก็ยก ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ใส่ของเขามีแบบนี้มา แล้วก็ใส่ไปก่อน แล้วก็ จะมีแหวนอีกตัวหนึ่งก็ใส่ไป ใส่น็อตตัวเมีย เดี๋ยวนี้ร้านซ่อมจักรยานจะหายากครับ ดูช่างหมูทำให้ดูแล้วก็ไปฝึกฝนนะครับ จะเกิดความชำนาญทำไม่ยากครับ อันนี้น็อตยังขันไม่แน่นะครับ อันนี้เราสูบลมไป สูบลมไปหน่อยนึงแล้วเราดูขอบยางว่า ยางนอกอ่ะ มันเสมอกับขอบล้อไหม มันมีส่วนไหนมันปิ้นมัน ไม่ลงกับขอบยางหรือเปล่า สูบลมไป สูบลมไปก็บีบบีบไปด้วย มือซ้ายก็บีบมือขวาก็สูบลมไป แข็งพอประมาณแข็งพอให้บีบดูนุ่มนิดๆอย่าไปสูบจนแข็งจนบีบไม่ลง อ้าวเนี่ยใช้ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ยางไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้จะเป็นยางใหม่ก็จริง แล้วมีขวดน้ำอย่างนี้ แล้วก็หยอดลงไปที่หัวศรตรงนี้ ถ้ามีน้ำมีฟองอากาศขึ้นมาปุดๆตรงนี้แสดงว่าหัวศรนี่ขันไม่แน่น เราก็จะอาจหา ที่ขันหัวศรแบบนี้ซื้อได้ตามร้านจักรยาน ที่ขันหัวศรหรือร้านมอเตอร์ไซค์ก็มีขาย ถ้ามันมีอากาศผุดๆขึ้นมาแล้วก็ขันหัวศรให้แน่น ขันหัวศรไปทางฝามือให้แน่นจับ โคนหัวยางไว้แล้วก็ขันให้แน่นแต่ถ้าขันแน่นแล้วยังมีฟองอากาศขึ้นมาอีก คงจะต้องเปลี่ยนหัวศรข้างในนี้โดยขันออกมาทางซ้ายมือแล้วเปลี่ยนหัวศรเอาหัวศรจากยางเส้นเก่าๆก็ได้เส้นเก่าๆของเราอะ เนี่ยเส้นเก่าๆของเรานี้ใช่ไหมฮะ เราก็ มาถอดหัวศรออกมาหมุนทางซ้ายมือ เพราะยางรุ่นใหม่นี้หัวศรไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ถือว่าดีเลยนักหนาเอาเนี่ยไปใส่แทนยางเส้นใหม่ นี่ช่างหมูพูดถึงว่ายางบางเส้นนะครับที่ว่ามันทำมาแล้วหัวศรมันมีปัญหา อาจจะหัวศรไม่ดีหรือหัวศรหลวมแล้วก็ขันเข้าไปถ้าหัวศรขันแล้วมันแน่นแล้วมันยังรั่วอีกต้องเปลี่ยนหัวศรแบบนี้ครับเอายางเส้นเก่าๆมาก็ได้ ในกรณีนี้มันไม่รั่ว เราก็ปล่อยลมออกนิดนึงเพื่อให้น้ำมันออกมาจากหัวศร แล้วก็ใส่ฝาปิดเข้าไปฝานี้ไม่ได้กันลมกันขี้ฝุ่น เพื่อความสวยงาม ลืมได้เปล่า ลืมแน่นอน ขันน็อตตัวนี้อย่าลืมนะ ถ้าลืมขันก็วิ่งไป ล้อหน้าจะแซงล้อหลังได้นะไม่ใช่มันไม่แซงไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราขันในนี้ แล้วเราก็ขันให้แน่นคือถ้าขันไม่แน่นมันก็จะวิ่งไปมันก็กุกกักกุกกักกุกกักมันก็จะวิ่งได้ไม่ดีมันจะฟองขึ้นมา อันนั้นเราจะลืม ขัน น็อตตัวเมียนี้ให้แน่นดู ยาง ให้มัน กึ่งกลางกับตะเกียบ มึงดูเราคดไหม ไอ้นี่ก็ใช้ได้กึ่งกลางแล้ว แล้วก็ขันให้แน่น ขันไปทางฝ่ามือ นั่นพอประมาณพอตึงๆอย่าแน่นจนเกียร์หวานจบ ต้องเปลี่ยนแกนอีก อ้าวอันนี้คราวนี้มันมีฝาตรงนี้ ปุ๊บใส่เข้าไป นั่นแหละอีกอันนึง ใส่ไปอีกข้างนึง แค่กดๆก็ได้เรียบร้อยครับอันนี้เปลี่ยนยางนอกยางใน กด Subscribe กดกระดิ่งช่างหมูด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ